นี่ยากินก่อนอาหาร เดี๋ยวคุณนายทานยานี้ครึ่งชั่วโมง แล้วเดี๋ยวผมไปเตรียมอาหารให้นะครับ
ตกลงฉันมีคนรับใช้ หรือว่ามีหมอไว้ข้างๆตัวเนี่ย
นี่แหวนเพชรแท้ๆเลยนะเนี่ย ตั้งลืมแบบนี้อีกแล้ว
ฉันคิดไม่ผิดจริงๆ ที่รับชวินเข้ามาทำงานในบ้าน คนอะไรดีมาก มากกว่าญาติฉันเสียอีก
บรรยากาศเช้าๆแบบนี้ในฐานะที่เราเป็นคนใช้บ้านคุณนาย ก็ต้องเก็บใบไม้ให้คุณนายเดินสะดวกจะได้ปลอดภัย
วันนี้จะชวินคนใช้บ้านคุณนาย ทำอะไรอยู่ยะ
ก็กวาดขยะอยู่สิครับคุณบุ๋มบิ๋มคนใช้ฝั่งตรงข้ามนี่ว่างจัดหรือไงไม่ทำงานหรือไง
ฮันนี่ฮันนี่จอดจอดจอด จอด
เออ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 โอ้ย
จอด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  มานี่มานี่เร็วๆเลย
อะไร
วันนี้ฉันมีเรื่องอยากจะเมาท์มอยอะแก
อันน่ะอันน่ะมีเรื่องเมาท์มอยเหรอฉันจะบอกว่าฉันก็มีเรื่องเมาท์มอยเหมือนกันมาดูกันบ้างล่ะเรื่องใครจะเด็ดกว่ากัน
ของฉันแน่นอน
ของฉันอยู่แล้ว
ของฉัน
ของฉันดิ
ของฉัน
เรื่องของฉันน่ะเด็ดทุกรอบบอกเลย
นี่ งานการไม่ทำกันหรือไง มายืนเมาส์นู่นเด็ดนี่เด็ดนั่นเด็ดอยู่ตลอดเวลาเนี่ย
การงานอะเอาไว้ก่อนจ้ะ ส่วนเรื่องเมามงเมามอยพักพงพักผ่อนเนี่ยสำคัญกว่าเยอะ
แน่นอนแล้วไอ้เรื่องกวาดใบไม้กวาดขยะอะไรอย่างเงี้ย
อี
สกปรกจริงๆแล้วทำเมื่อไหร่ก็ได้
แหมทำยังกับมึงไม่ใช่คนใช้
ก็คนใช้แหละแต่ไม่ชอบกวาดขยะฉันเป็นแม่บ้านซักรีดจ้ะ
ส่วนฉันนี่ก็แค่แบบ
ปัดกวาด
ปัดกวาดเช็ดถู
ไหนเรื่องเมาส์มอยว่ามาดิ
หนึ่ง สอง แถมมีแบงค์ยี่สิบมาอีกด้วยนะจ๊ะ
เฮ้ย
เงินทั้งหมดเนี่ยของฉันทั้งนั้นเลยแก แต่ฉันอะเก็บออกมาจากในบ้านนะเก็บบนโต๊ะบ้างเก็บบนหลังตู้เย็นบ้าง <laughs> แต่ฉันไม่ได้เก็บคืนคุณนายนะจ๊ะ เก็บใส่กระเป๋าตัวเองจ้ะ
โอ๊ยอันนี้ก็ถือว่าเด็ดแต่ว่าเล็กน้อยน้ำจิ้ม <laughs> นี่มันต้องแบบนี้จ้า ดูให้เต็มตาเห็นไหมเนี่ยแบงค์พันแบงค์พันแบงค์ห้าร้อยมันต้องแบงค์ใหญ่ๆแบบนี้ถึงจะเรียกว่าเด็ดจริง
โห ทำไมมันเยอะขนาดนี้แก
ก็ต้องเยอะอยู่แล้วสิก็คุณผู้ชายฉันนะนี่วันวันหนึ่งอ่ะเขาก็เอาเงินเนี่ยไปซ่อนเมียแอบตามที่ต่างๆฉันก็ไม่ทำงานทำการหรอกไปแอบดูคุณผู้ชายซ่อนไว้ตรงนี้ใช่ไหมฉันก็ไปหยิบมาหนึ่งใบสองใบสามใบ
โอ้ไอ้พวกโจรเดี๋ยวสักวันมันโดนจับได้ติดคุกเพียงเพียง
อืม
โง่คุณนายฉันอะไม่มีทางจับได้หรอกจ้ะเพราะฉันอะรู้จักนิสัยคุณนายฉันดี
ใช่แล้วคุณผู้ชายของฉันนะเขาก็ไม่กล้าโวยวายด้วยเพราะว่าถ้าเขาโวยวายแล้วคุณผู้หญิงรู้ขึ้นมาเงินเนี่ยชวดหมดนะจ๊ะไม่เหลือสักแดงเดียวแต่คุณผู้ชายฉันก็ฉลาดขึ้นมานิดนึงเขาก็พยายามเปลี่ยนที่ซ่อนแต่ว่าฉันฉลาดกว่าฉันก็รู้ที่ซ่อนคุณผู้ชายทุกรอบตามไปจิกได้ตลอด <laughs> นี่ชวินว่าแต่แกเหอะวันวันหนึ่งกว่าแต่พื้นเนี่ยทำไมไม่คิดจะหยิบมาสักเล็กสักน้อยอย่างน้อยก็ถือว่าเป็นค่าโอทีบ้างคนใช้อย่างพวกเราก็ต้องมีบ้าง
เออใช่ใช่ใช่เนี่ยคุณนายบ้านไหนนะก็นิสัยเหมือนกันหมดทุกบ้านจิกหัวใช้งานจิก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 ดึกดื่นค่ำคืนก็ไม่เว้นนะแกจิกหัวใช้งานอยู่นั่นเงินเดือนก็ไม่ขึ้น แค่นี้ถือว่าเป็นโอทีของพวกเราแล้วกันเนาะ
ใช่
โอ้ฉันไม่ทำแบบนั้นหรอกนี่พวกแกถ้าเกิดว่าพวกแกเป็นคนใช้บ้านเขาแล้วรู้สึกว่ามันไม่คุ้มมันไม่มีความสุขทำไมไม่ลาออกไปทำงานอย่างอื่นวะมาทำแบบนี้ทำไม
โอ้โห โอ้โห
นี่ขโมยเงินเขาแบบนี้มันไม่ดีนะเว้ย
โอ้โหเก่งจริงๆพ่อพระตบมือให้หน่อยโอ้โหถ้าเป็นพ่อพระขนาดนี้ไม่ไปบวชเลยล่ะ อืมปากดีขนาดเนี้ยเราไม่ทำไม่ต้องพูดฟังอย่างเดียว
เออ ถูกต้อง ฟังแล้วก็หัดจำเอาไปใช้ด้วยนะจ๊ะ เออว่าแต่ฮันนี่ เราก็มีเงินกันแล้วอะ
ใช่
ฉันว่าเสาร์นี้เราไปช้อปปิ้งที่ประตูน้ำกันหน่อยไหม
โอ้ดีอยากได้ชุดใหม่ ฉันอยากได้จักรยานคันใหม่ด้วย
เหรอ
เออเจอกันวันเสาร์ไปไปไปอ่ะอ่ะเอามาฝากไปไปไป
ฉันก็อยากถอยชุด รอรอ
ส่วนแก ไม่ต้องกินไอ้โง่เออ ไปแยกย้าย
เจอกันนะจ๊ะ
โหไม่อยากจะได้หรอก เงินไปขโมยเข้ามามาซื้อ เดี๋ยวสักวันโดนจับได้นะจะสมน้ำหน้าให้
มาแล้วครับ คุณนายครับ นี่ยากินก่อนอาหารเดี๋ยวคุณนายทานยานี้ครึ่งชั่วโมงแล้วเดี๋ยวผมไปเตรียมอาหารให้นะครับ
อืมยาก่อนอาหารสินะ วันนี้มีอะไรกินบ้างล่ะ
กับข้าวที่ผมเตรียมมาให้วันนี้ก็จะมีข้าวไรซ์เบอร์รี่ผัดกับปลานิลนะครับแล้วก็มีน้ำพริกผักสด มีต้มจับฉ่ายด้วยนะครับทานแล้วก็ย่อยง่ายครับ
ชวินฉันอยากกินลำไยนะบ่ายๆไปซื้อให้ฉันหน่อยสิ
คุณนายครับ ลำไยเนี่ยไม่ดีต่อสุขภาพของคุณนายตอนนี้นะครับน้ำตาลมันสูง เอาแบบนี้ครับกินพวกมะละกอกับส้มดีกว่าช่วงนี้ฝนตกบ่อยๆคุณนายต้องการวิตามินซี กินส้มป้องกันหวัดส่วนมะละกอเนี่ยทำให้ขับถ่ายคุณนายจะได้เข้าห้องน้ำง่ายๆไงครับ
ตกลงฉันมีคนรับใช้ หรือว่ามีหมอไว้ข้างๆตัวเนี่ย
คุณนายครับก็ผมเป็นห่วงคุณนายอะครับ คุณนายอะดูแลผมดีมาโดยตลอดผมก็อยากจะทำความดีตอบแทนคุณนายอะครับ
ขอบใจมากนะ
เอาเลยครับเดี๋ยวกินยาก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมอะจะเข้าไปเตรียมอาหารให้อีกอย่างเนี่ยในครัวมดเริ่มขึ้นแล้วเดี๋ยวผมไปจัดการมดก่อนเดี๋ยวเข้ามาในบ้านจะกัดคุณนายเอานะ
อืม ฉันคิดไม่ผิดจริงๆ ที่รับชวินเข้ามาทำงานในบ้าน คนอะไรดีมาก มากกว่าญาติฉันเสียอีก
ทุกๆเช้ามีขยะมัดใส่ถุงดำให้เรียบร้อยแล้วเอามาทิ้งแบบนี้แฮ่
ชวิน นี่ดูเสื้อผ้าพวกเราไปซื้อจากประตูน้ำมาจ้า อะไรอะไรอะไร
เป็นไงจ๊ะ สวยไหมจ๊ะอยากจะมาอวดอ่ะ
นี่ฉันก็มีของจะมาอวดนี่สร้อยคอมุกต่างหูมุกด้วยจ้าเป็นไงเป็นไงเข้าชุดเลยจ้า
เดี๋ยวเดี๋ยวคุณแม่บ้านบิ๋มกับคุณแม่บ้านฮันนี่ เอามาจากไหนกันเนี่ย
ไม่ต้องถามมากความก็เหมือนเดิมนั่นแหละไอชุดเครื่องเพชรพวกนี้อะนะคุณผู้ชายเขาเอาไปซ่อนไว้กะว่าจะเอาไปให้เมียน้อยแต่ว่าฉันตาไวกว่าฉันก็เลยไปจิกมาเอามาใส่สวยปะล่ะ
แต่ของฉันอะฉันเปล่าขโมยนะ พอดีคุณนายอะเอาวางไว้กับกองทิชชู่และแกก็โกยลงถังขยะฉันเนี่ยต้องไปคุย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 เหม็นก็เหม็นก็คุ้มอยู่อะเนาะ
ใช่
อ้างมาได้ว่าไม่ขโมย เขาทำหล่นแทนที่จะเอาไปคืนเจ้าของ เธอสองคนนี่เนี่ย
เอ้า ไอชวิน อะไรของมันวะ
เซ็งอะแยกย้ายแยกย้ายแยกย้าย
เออฉันไปตลาดก่อน
ไปละไปละไปละ
แมวทำความสะอาดแป๊บนึงออกไป อ้าว โอ้คุณนายเนี่ย นี่แหวนเพชรแท้ๆเลยนะเนี่ย ตั้งลืมแบบนี้อีกแล้ว โห เงินเยอะเลยอะ ต้องเอาไปคืนคุณท่านก่อน คุณนายครับหน้าตีจริงๆเลยนะครับลืมแหวนกับเงินไว้อีกแล้วนี่ผมเอามาคืนนะครับ คุณนายยังไม่กินยาเหรอครับ ตัวเย็นเฉียบเลย คุณนายครับ ไหวไหมครับ
เธอเหนื่อยมาหลายเดือนแล้วสินะเจ้าวิน ที่ช่วยดูแลฉันมาตลอด ฉันคงไม่ไหวแล้วล่ะ
คุณนายครับ คุณนายต้องไหวนะครับ เดี๋ยวคุณนายกินยาแป๊บหนึ่งเดี๋ยวกินน้ำนอนหลับแป๊บหนึ่งเดี๋ยวมันก็ดีขึ้นครับ
เธอไม่ต้องมาพูดปลอบใจฉัน ฉันรู้ว่าฉันกำลังเจอกับโรคอะไรอยู่ โรคเนี้ยมันก็ได้แค่สงบ และอายุฉันก็มากโขแล้ว
คุณนายครับ คุณนายไม่พูดแบบนี้ได้ไหมครับ
เธอไม่ต้องเสียใจ ฉันอยู่มาจนได้ขนาดเนี้ยฉันก็ถือว่าชีวิตฉันได้กำไรแล้ว แต่เธอก็ไม่ต้องเสียใจไปหรอก สักวันหนึ่ง ไม่ช้าก็เร็ว เราก็ต้องได้เจอกันอีก
ไม่นะครับคุณนาย ถ้าคุณนายไม่อยู่กับผม แล้วใครจะสั่งงานผมล่ะครับ
ปล่อยฉันไปเถิดนะ ชวิน เธอนะเป็นคนดีนะ สักวันหนึ่ง เธอจะได้สิ่งดีๆตอบแทน ถ้าฉันไปตลอดกาล ฉันมีของที่จะให้เธอ เธอสัญญานะ ว่าจะดูแลและรักษาของที่ฉันให้ เก็บเอาไว้ให้ดี ให้สมกับที่ฉันให้เธอนะ ถ้าฉันไม่อยู่แล้ว เธอก็ไปเปิดดูที่ในลิ้นชัก ไปดูเอาเองนะ ฉันคงไม่ไหวแล้วล่ะ ฉันขอรับก่อนนะ
คุณนาย คุณนาย คุณนายคุณนาย คุณนายครับ อยู่ทางนั้นเป็นยังไงบ้างครับ สบายดีไหม ผมมาขอบคุณคุณนายนะครับ ที่คุณนายทิ้งสิ่งดีๆไว้กับผม แหมคุณนายเนี่ย มีที่ดินตั้งห้าสิบไร่ ยกให้ผมหมดเลย แถมบ้านหลังนี้ด้วย ผมสัญญานะครับ ผมจะดูแลให้ดีที่สุด คุณนายไม่ต้องห่วงนะครับ
คุณตำรวจปล่อยฉันนะคะปล่อยฉันฉันไม่ได้ทำอะไรผิด ใช่ค่ะฉันไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะคะ
นั่นเสียงอะไรอะ
ใช่ค่ะคุณตำรวจอย่าจับฉันเลยนะคะฉันขอร้องแล้วค่ะ
คุณนายครับ เดี๋ยวผมออกไปดูข้างนอกก่อนนะครับ
ตำรวจคะปล่อยพวกเราไปเถอะค่ะคุณตำรวจนะคะคุณตำรวจขอร้องเถอะค่ะคุณตำรวจช่วยด้วย
คุณตำรวจ คุณ
ปล่อย
ไป
ตำรวจคะปล่อยฉันตำรวจคะ
มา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 เดินมาเดินมา
ขอแล้วนะคะคุณตำรวจ
ไปไปไป ไป
อ้าวเฮ้ยอ่ะเดี๋ยวครับคุณตำรวจครับ อันนี้เกิดอะไรขึ้นครับเธอสองคนทำไมถูกจับอ่ะ
ก็คุณนายฉันนะสิแกจับได้ว่าฉันขโมยแหวนเพชร เขาก็เลยเรียกคุณตำรวจมาจับฉันนะชวินชวินแกต้องช่วยฉันนะชวินแกต้องช่วยฉันนะ
ส่วนฉันน่ะคุณผู้หญิงเขาสงสัยว่าคุณผู้ชายจะต้องพาเมียน้อยเข้ามาในบ้านวันที่เขาไม่อยู่เขาก็เลยไปเปิดกล้องวงจรปิดเห็นพฤติกรรมชั่วๆของฉันหมดเลยอ่ะชวินช่วยพวกเราหน่อยนะชวินนะขอร้องล่ะ
ฉันเตือนพวกแกแล้วใช่ไหมว่าทำแบบนี้ คุณตำรวจครับ จับไปเถอะครับ
เอ้าไอ้ชวินทำไมแกไม่ช่วย
ไป
ไอ้
ฉัน
ไปไปไป
ชวิน
ชวิน
ไปไป
ไอ้เพื่อนชั่ว
ไป
คนทำผิดก็ต้องโดนรับโทษอ่ะเนาะ